สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ผมต่างจากช่อง TKGaming นะสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแชร์นะครับ แนะนำนะครับ การวน เอส พี นะครับ ให้เรามี เอส พี ใช้ตลอดเวลาด้วยสกิลที่ชื่อว่า Ancilla ของ Archbishop นะครับ ซึ่งเป็นสกิลเฉพาะของ Archbishop นะครับ อาชีพอื่นอดนะฮะนะครับแค่อาชีพเท่านั้นที่เราสามารถทำได้ครับ ถ้าเราใช้สกิลนี้นะครับผม เราก็จะมี เอส พี ใช้ตลอดเวลานะครับ โดยที่เราก็เสียแค่ค่า Blue Gem เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งมันก็ไม่แพงมากเนาะ เออ ถ้ามันทำอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ไป let's go ทีนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเออเจ้าตัวสกิล Ancilla มาทำอะไรได้นะผมตัวสกิล Ancilla เนี่ยนะครับนะเป็นสกิลทางผ่านของเพื่อนอยู่แล้วนะครับเขาจะทำการเปลี่ยน Blue Gemstone ของเราเนี่ยให้กลายเป็นเม็ด Ancilla นะครับโดยใช้ เอส พี สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เรามีนะครับผมเปลี่ยนเป็นเม็ด Ancilla ซึ่งเมื่อเรากดกินเข้าไปนะครับเราก็จะได้ เอส พี คืนมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอส พี ของเรานะครับอ่ะเพื่อนๆพอจะ get ไหม ว่าเราจะฟื้น เอส พี ยังไงนะครับ ก็คือสิ่งคุณทำก็คือนะครับ เราก็แค่ craft ตัว เม็ด Ancilla มาเนี่ยสามเม็ดแล้วกินกลับไปสามเม็ดนะครับผม เราก็จะได้ เอส พี กำไรมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆครั้งไปนะครับ แล้วก็ทำวน loop ไปเรื่อยครับจน เอส พี เต็มนั่นเองนะครับผม นะ ซึ่งก็ได้หมายความว่าเราก็ มี เอส พี ใช้ตลอดเวลาครับ <laughs> ไมาเรายืน support ยังไงก็ตามแต่ครับ เอส พี เราจะไม่หมดนะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้ สองศูนย์สอง นะฮะไม่ต้องไปกินยาอะไรมากมายนะครับผมแค่เรามี Blue Gemstone ก็เพียงพอแล้วนะครับ เออแต่พูดถึงขนาดนี้แบบอู้อย่างนี้สายอื่นก็โอเคสิใช่ไหมครับผมสำหรับผมคิดว่าสำหรับสาย sup น่าจะดีที่สุดนะเพราะสาย sup เขาจะแบบมีจังหวะให้ได้ยืนอยู่กับที่ไงเพราะว่าตัวสกิลเนี้ยมันมี เอ ซี หนึ่งวิเนาะมันไม่ได้กดได้ทันทีนะผมมันมีระยะเวลาหน่วงพอสมควรนะครับเพราะงั้นผมลองเล่นและสาย sup เนี่ยโอเคที่สุดแล้วสายอโดอาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ครับอืมผมลองไปเลยแล้วค่อนข้างจะ น่ารำคาญพอสมควรครับต้องใช้เวลาเกือบ สิบวิเนี่ยในการจะฟื้น เอส พี ให้เต็มนะผมมันค่อนข้างจะเสียเวลาครับส่วนสาย auto spell ไม่ได้ใช้ เอส พี อยู่แล้วครับ เอส พี ยังไงก็รีทันนะครับ อืมเพราะงั้นไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะ อันนี้ผมก็จะมาทำ showcase นะครับการใช้สกิล Ancilla ในการฟื้นวน เอส พี ครับเนี่ยผมก็เนี่ยโยนบากินะครับผมแล้วก็กด Ancilla เอาครับมันจะ craft ได้รัวๆเลยเพราะว่ามันมี เอ ซี ดี หนึ่งวิไง เออเพราะงั้นเราก็หาเพื่อนที่เป็นบาทมานะครับหรือเราปั้นบาท A เนี่ยมายืนบากิให้เรานะครับเราก็จะกด Ancilla ได้เรื่อยๆครับเนี่ยแบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหม เราก็จะฟื้น เอส พี ได้ต่อเนื่องครับแบบนี้เลย Easy ครับเนี่ยมันก็จะไวขึ้น ผมถึงบอกไงว่า skill เนี้ยมันเหมาะกับสาย sup ครับ เพราะว่า sup ก็จะยืนอยู่กับที่ไง แล้วก็บ่ายมาเต้นให้เรา แล้วก็ฟื้น เอช พี ได้เรื่อยๆนะผม สำหรับสายอโดเนี่ยมันก็จะติด เอ ซี ดี นะครับ ต้องมาคอยรอทีละหนึ่งวิเนี่ยครับ ทีละหนึ่งเม็ดเนี่ยหนึ่งรอบใช้สามวิ แล้วต้องมานั่งกินให้เสร็จแล้วก็ craft ต่อเงี้ย บางทีใช้ สองศูนย์สอง กับการยิงอโดก็ตอบโจทย์กว่านะ เพราะมันยิงได้ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับผม <coughs> ส่วนที่บอกครับว่าสาย อ่า auto spell เนี่ยก็ไม่ได้มีผลอะไรกับ เอช พี มากนะครับผม ยังไงก็ยังไงก็ฟื้นทันนะครับ เนี่ยเห็นไหมพออยู่ออกจากบากิปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการ craft Ancilla เหมือนกันนะฮะ อืม เอาเป็นว่าก็ลองไปปรับใช้ตามสถานการณ์ก็ดูดูก็แล้วกันนะครับ หรือถ้าใครมี สองศูนย์สอง อยู่แล้วก็ใช้ Excellent สองศูนย์สอง ไปได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง TKGaming ไว้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการที่ทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์แนวไหนเพิ่มเติมก็สามารถส่ง ข้อความมาได้นะครับ ผมก็จะไปพิจารณาดูนะครับว่าอะไรทำได้ก็จะทำให้นะครับผม หรือถ้าเป็นอะไรแนวใหม่ๆอย่างเงี้ย อยากให้ทำก็จะทำให้นะครับผม โอเค งั้นสำหรับวันนี้มีเท่านี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย